รบผมสมชายฝั่งชลจิตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ก็ต้องขออนุญาตท่านประธานอภิปรายญัตติ อภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามและเสนอแนะต่อรัฐบาล ก็อยากให้ท่านนายกได้ฟังอยู่ด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม วันนี้ผมมีเรื่องทั้งซักถาม และเรื่องเสนอแนะครับ ที่จริงผมอยากจะ มีเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ดินปัญหาป่าไม้ อยู่เยอะพอสมควร แต่อยากจะฝากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก่อน สักเรื่องหนึ่งก็คือวันนี้ลองไปตรวจดูที่เกาะยาวใหญ่ ในจังหวัดพังงา วันนี้กลุ่มทุนจีนสีเทาที่พูดถึงกันนี่แหละกำลังกว้านซื้อที่ดินและก็ไล่ชาวบ้านกันอยู่ โฉนดออกในที่ อุทยานแห่งชาติได้อย่างไรนี่คือคำถามที่ต้องหาคำตอบจากท่านรัฐมนตรี สำหรับวันนี้ผมมีเรื่อง ความเดือดร้อนแล้วก็อยากจะใช้อำนาจที่นายกรัฐมนตรี ซึ่งในฐานะเป็นหัวหน้ารัฐบาลเนี่ยแหละ ตั้งแต่ท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารจนถึงวันนี้ มีเรื่องหนึ่งที่ท่านไม่กล้าทำหรือไม่อยากจะทำ และสิ่งที่ผมอยากจะ เสนอแนะเรื่องแรก หยุด เอื้อนายทุนได้ไหม เรื่องที่ผมจะมาพูดในวันนี้ก็คือเรื่องที่ดินที่หมดอายุสัญญาอนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ป่าสงวนในพื้นที่ภาคใต้ ขอใช้คำว่าสัมปทานเพื่อง่ายมาก เรื่องราวนี้ ก็ต้อง คิดว่าท่านประธานคงทราบดีว่าที่มาที่ไปอย่างไร ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองถึงสองพันห้าร้อย สามสิบหนึ่ง และปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ท่านประธานก็คงทราบดีว่าในช่วงจังหวะนั้นรัฐบาลไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ พี่น้องประชาชน ได้รับก็คือ ช่วงเวลาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผมเรียกว่ารัฐบาลภายใต้ประชาธิปไตยไม่เต็มร้อย แต่ถ้าเป็นภาษาภาคใต้เขาเรียกว่าประชาธิปไตยไม่เต็มบาท อาจจะใช้คำว่าครึ่งใบก็ได้ เพื่อให้มันเพราะพริ้ง เช่นเช่นกับรัฐบาลที่เป็นอยู่วันนี้แหละ ท่านประธานครับ รัฐบาลแบบนี้ ทั้งอดีตจนถึงปัจจุบัน ล้วนแต่เอื้อนายทุนและสิ่งที่มันปรากฏในพื้นที่ภาคใต้คือเอาพื้นที่ป่า สองแสนสี่หมื่น กว่าไร่ ไปประเคนให้คนร่ำคนรวยอยู่แล้ว เพียงไม่กี่ราย และแต่ละรายที่ปรากฏชื่อมันก็เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่ใกล้เคียงกันหรือหุ้นด้วยกัน สองแสนสี่หมื่น กว่าไร่นั้น ถ้าพี่น้องขับรถ ไปภาคใต้เห็นสวนปาล์มใหญ่ๆ ไม่ใช่ ของพี่น้องประชาชนคนธรรมดานะครับ มันเป็นกลุ่มทุนที่รัฐบาลในเวลานั้นประเคนทรัพยากรธรรมชาติให้ โดยที่ พี่น้องที่อยู่ในผืนป่าเหล่านั้น ถูกขับไล่ออกมาจากผืนป่า ลองไปดูที่ชุมพรสิครับ ตั้งแต่ท่าแซะจนถึงไปชายแดนพม่าพี่น้องคนไทยต้องไปอยู่ติดชายแดนแล้ว ถ้าเป็นเหวก็จะหล่นเหวแล้ว แต่พื้นที่ห้าหมื่นกว่าไร่ ตั้งแต่ถนนเอเชียจนไปถึงเขตชายแดนพม่า เป็นของนายทุนที่รัฐบาลในยุคปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจนถึงปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดประเคนให้ แต่วันนี้ครับ ที่ดิน เหล่านี้ที่ได้รับสัมปทานไปมีอายุสัญญาในการสัมปทาน ไม่เกินสามสิบปี วันนี้ส่วนใหญ่ครับ หมดอายุสัญญาสัมปทานแล้ว พี่น้องประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินในพี่น้องภาคใต้ ก็คิดว่ารัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นยุคที่ท่านประยุทธ์มาด้วยอำนาจรัฐประหารหรือว่ารัฐบาลที่มาจาก การเลือกตั้ง ที่พิกลพิการอยู่นี่แหละ ท่านประธานครับ ผืนป่าเหล่านั้นที่หมดสัญญาแล้วสองแสนกว่าไร่ ยังไม่คืนให้กับ หน่วยงานของรัฐพี่น้องประชาชนเรียกร้องว่า เมื่อรัฐบาลในยุคนั้นให้โอกาสกับนายทุนแล้วทำไมเมื่อหมดสัญญาแล้วจึงไม่อนุญาตหรือเอาโอกาสนั้นมาให้กับคนจนบ้างโดยการจัดสรรที่ดิน ให้กับประชาชน วันนี้กระบวนการในการที่จะไม่คืนที่ดินให้กับ หน่วยงานของรัฐไม่เอาที่ดินมาจัดสรรให้กับประชาชน ใช้กลไกและช่องว่างทางกฎหมาย สิ่งที่เขาใช้กันอยู่ก็คืออนุญาตให้เก็บของป่า ของป่ามันก็คือผลปาล์มนะครับ วันนี้กลุ่มทุนใหญ่ๆที่ได้สัมปทานหมดอายุสัญญาไปแล้วประมาณยี่สิบกว่าปีก็มีสิบปีก็มี ยังดำเนินการอยู่ แล้วกรมป่าไม้ภายใต้การดำเนินการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวรวุฒิทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านรัฐมนตรีวรวุฒิ ทราบข้อมูลนี้ไหม ไปดูภาพครับ ว่าผืนป่าเหล่านั้น ยังอยู่ในการครอบครอง ของ กลุ่มทุนเหล่านั้นอยู่ แม้ว่าขณะที่มีการประกาศเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติให้เป็นเขตสปก.สุดท้ายพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้เพราะสปก.ประกาศไปอยู่ในพื้นที่ที่อนุญาตให้สัมปทานกับนายทุนเหล่านั้นไปแต่เมื่อโผล่ออกมาสปก.เหล่านั้นกลายเป็นคนของบริษัทเกือบทั้งหมด เขายังอยู่นะครับ ชาวบ้านจึงชุมนุมเรียกร้อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เป็นต้นมาเพื่อขอเอาที่ดินมาให้กับคนจนบ้าง ขอโอกาสนะครับ ผมยังเชื่อว่าคนรวยบางกลุ่มเนี่ยที่เขารวยขึ้นได้ หนึ่ง ขูดรีดเอารัดเอาเปรียบสองได้โอกาส แต่เรื่องนี้ผมถือว่าได้โอกาส เขาได้โอกาสจากผู้มีอำนาจ เมื่อครบสัญญาพี่น้องทวงถาม ยังไม่ได้ และยังไม่จัดการเอาที่ดินเหล่านั้นมาคืนให้กับประชาชน ไม่คืนให้กับหน่วยงานราชการเพื่อให้โอกาสกับประชาชนบ้างประชาชนก็ชุมนุมเรียกร้องครับ จนกระทั่งว่าในรัฐบาลในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้มีข้อตกลงกับพี่น้องประชาชนว่า ไอ้ที่ดินที่หมดอายุสัญญา สัมปทานแล้วเนี่ย ก็จะเอามาไม่ให้ต่อสัญญาแล้ว ที่ดินที่ ยังไม่หมดสัญญาแต่ผิดเงื่อนไขก็คือการบุกรุกป่าเพิ่มเติม ก็ให้เอาคืนเลิกสัญญาและเอาที่ดินเหล่านั้นทั้งหนึ่งและสองเนี่ย มาจัดสรรให้กับพี่น้องประชาชนมติครม.ยี่สิบหกสิงหาปีสองพันห้าร้อย สี่สิบหก วันนี้ก็ยี่สิบปีแล้วครับ ไปดูครับในยี่สิบปีที่ผ่านมาปีที่แล้วผมลงพื้นที่ ไปตรวจสอบในนามคณะกรรมการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่สภา มีมติมอบหมายปรากฏว่าแปลงปาล์ม ที่เขาบอกว่าหมดอายุสัญญาอนุญาต มีภาพครับขออนุญาตภาพ สไลด์ที่เป็นภาพรถยนต์ขนผลปาล์มอยู่ครับ นี่แหละครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงแปลงนี้ นี่แหละครับเก็บของป่า ที่กรมอธิบดีกรมป่าไม้หรือผู้ว่าอนุญาต สุดท้าย สัญญาหมดอายุไปแล้วตั้งแต่แปลงนี้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สิบปีแล้วครับ กลุ่มทุนยังอยู่ ผมไปถ่ายภาพแล้วก็จับพิกัด จี พี เอส มันอยู่ที่นั่นแหละครับ ท่านรัฐมนตรี ช่วยดูให้หน่อยก็แล้วกัน สิ่งที่มันปรากฏแบบนี้ ชาวบ้านก็เรียกร้องทวงถาม แล้วเมื่อมีมติของครม.ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วันนี้ ยี่สิบ ปีแล้วครับ การจัดการพื้นที่ป่าหมดอายุสัญญาสัมปทานยังไม่เสร็จสิ้น พี่น้องจึงได้ชุมนุมเรียกร้องตลอดมา แต่สิ่งที่พี่น้องได้รับคืออะไรครับ ไปดูภาพครับ แกนนำในการเรียกร้องต้องเข้าคุกไปหลายคน วันนี้ยังติดอยู่หนึ่งคน คือคุณโยคินคำวง เขาออกมาเรียกร้องให้เอาคืนผืนป่า จากกลุ่มทุนที่ยึดครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี่แหละ อีกหลายรายครับถูกลอบสังหาร เวลาทุนกับรัฐเนี่ยเขาเรียกเวลาทุนอิทธิพลกับรัฐมันร่วมมือกันเนี่ย พี่น้องประชาชนเดือดร้อนทันที ไปดูภาพผู้ที่ถูกจับกุมคุมขังและถูกลอบสังหารข้างสวนปาล์มที่ไปเรียกร้องว่าให้ช่วยเอาคืนมาจัดสรรให้กับประชาชนบ้าง หรือว่าทางรัฐสภาไม่อนุญาตให้เอาภาพนี้ออก ผมเบลอภาพแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร ก็ต้องตั้งข้อสงสัยที่ครับท่านประธาน ว่าไอ้สองบริษัทสามบริษัทสี่บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ทำไมอยู่ยงคงกระพันมาหลายรัฐบาล อันนี้ภาพครับเนี่ยคนเรียกร้องโดนไล่ล่า และวันนี้ตำรวจยังตามหาผู้ร้ายไม่ได้ มันเจ็บใจไหมครับ เอาไปดูครับว่าทำไมไอ้กลุ่มบริษัทเหล่านี้ผมมีเรื่องให้ดูสองบริษัท เพราะว่ามันเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ที่สามารถค้นหาได้โดยสะดวก บริษัทแรกครับอยู่ในจังหวัดกระบี่ครองเนื้อที่ดินประมาณ สองหมื่น กว่าไร่ และวันนี้กำลังมีข้อพิพาทกับกรมป่าไม้ ไปยื่นขอออกโฉนดในที่ดินที่ได้รับอนุญาตในสัมปทานนั่นแหละ เก้าพัน กว่าไร่ แล้วก็ฟ้องกันอยู่ ที่ดินแปลงนี้อยู่ในจังหวัดกระบี่ครับ ขอสไลด์ครับ เนี่ยแปลงนี้ครับยังดำเนินการปกติอยู่ณวันนี้นี่ภาพผมถ่ายให้เจ้าหน้าที่ถ่ายดาวเทียมมาเมื่อต้นเดือนนี้เอง ยังปรากฏการดำเนินการอยู่ ท่านรัฐมนตรีช่วยดูหน่อย และที่สำคัญที่สุดครับ เจ้าของบริษัทนี้ ไปดูผู้ถือหุ้นดูครับ ขอสไลด์ครับถือหุ้นบริษัท ยูนิวนิช สกุลวานิช คนใต้รู้จักครับตระกูลนี้เป็นตระกูลใหญ่ทางการเมืองที่มีอิทธิพลทางการเงินอยู่พอสมควร มีอำนาจบารมีเคยอยู่ในรัฐบาล ในทำเนียบรัฐบาล และ ไม่มีใคร วันนี้ก็สงสัยว่าทำไมอยู่ยงกระพัน ท่านรัฐมนตรีพรวุฒิ กล้าแตะไหม เอาอีกรายหนึ่งครับบริษัทนี้ มีพื้นที่หลายแปลงที่สัมปทานทั้งสุราษฎร์ทั้งกระบี่ ไปดูครับผู้ถือหุ้น เนี่ยพื้นที่ยังดำเนินการอยู่ครับ ไม่คืนให้กับกรมป่าไม้เลย ไปดูผู้ถือหุ้นสิครับ นี่ก็คงเอาออกนะครับแต่ผมขอพูดว่า ตระกูลที่ คนไทยรู้จักกันดีในฐานะที่ถือหุ้นในธนาคารใหญ่ โสภณพนิช ไม่ต้องปิดผมก็ต้องพูด เพราะนี่คือสิ่งที่จะต้องฟ้องกับประชาชนว่า ถ้าไม่สู้ ก็ไม่มีโอกาสได้ นี่คือสิ่งที่ต้องทำ และวันนี้เนี่ย ผู้ถือหุ้น ของบริษัทนี้ซึ่งมีแปลงปาล์มอยู่หลายแปลงและมีอิทธิพลต่อการกำหนดราคาปาล์มในประเทศด้วย มีภรรยา เป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลนี้ด้วย ผมไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าพรรคไหนเพราะ กลุ่มแรกไม่รู้จะอยู่พรรคไหนในภาคภายภาคหน้า แต่อีกคนหนึ่งในกลุ่มหนึ่งยังเป็นรัฐมนตรีอยู่ในรัฐบาลนี้ จึง ถามว่า รัฐบาล ยังเอื้อกลุ่มทุนอยู่ใช่ไหม ประชาชนจึงไร้โอกาสในการที่จะได้รับสิทธิ์ที่จะไปเอาที่ดินที่เป็นทรัพยากรของชาติที่เคยปล่อยโอกาสให้คนรวยได้รวยแล้วรวยอีก ไปดูครับว่าเขารวยอย่างไรขออนุญาตไม่เกินหนึ่งนาที จากการตรวจสอบของกรรมาธิการในซึ่งมีอยู่ในที่นี้นะครับ เดี๋ยวส่งอยู่ในสภา ที่ดินที่ได้รับสัมปทานไปสองแสนกว่าไร่สองแสนกว่าไร่เนี่ยปีหนึ่งทำรายได้ ห้าพัน กว่าล้าน แต่ รัฐบาลได้ค่าภาคหลวงค่าธรรมเนียมค่าอะไรต่อมีอะไรที่จะได้จากการอนุญาตให้คนรวยรวยแล้วรวยอีกเนี่ย ปีละประมาณห้าล้านกว่าบาท นี่จากการประเมินของกรมป่าไม้และกรมไอสำนักงานเศรษฐกิจและ เศรษฐกิจ นี่หรือครับ ว่าท่านมีความกล้าหาญที่จะจัดการท่านนายกรัฐมนตรีท่านมีอำนาจ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ท่านจะตอบผมอย่างไร ผมชี้แนะว่าสิ่งที่ท่านควรทำก็คือ เอาป่าเหล่านี้คืนมา และที่สำคัญที่สุดครับถ้าตัดสินใจแน่ ป่าที่หมดสัญญาอนุญาตแล้วสัมปทานแล้วเนี่ย ท่านโค่นให้หมดเลยครับและเอาที่ดินมาจัดสรรให้กับพี่น้องคนจนวันนั้นแหละผมจะตบมือให้ท่าน ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับผม หลังจากท่านสมชายแล้วก็เป็นคุณ นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชนะครับแล้วก็เป็นคุณครูมานิตสังพุ่มครับ ขอเชิญนางสาวธีรรัตน์ครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทย ขอร่วมอภิปรายในญัตติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งห้าสองเพื่อซักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อรัฐบาลค่ะ ดิฉันอยากที่จะให้ทุกคนนะคะลองคิดและพิจารณาดูว่าตอนนี้ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง เมื่อเปรียบเทียบกับเก้าปีที่แล้วค่ะตั้งแต่มีการยึดอำนาจจากรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เราอยู่ภายใต้ผู้นำคนเดียวกันค่ะนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ฉันไปทางไหนนะคะก็พบแต่พี่น้องประชาชนที่ต้องเผชิญกับปัญหาทางเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ ต้องเป็นหนี้เป็นสินค่ะคนทำงานสายตัวแทบขาดแต่ถูกรัฐบาลรีดภาษีแบบโขกสับ โดยที่ไม่เคยมีสวัสดิการดีๆกลับมา ในทางกลับกันนะคะเกิดธุรกิจสีเทาทั่วประเทศมอมเมาประชาชนเงินไปอยู่